เดี๋ยวเราจะทำการต่อตัว front end นะต่อตัว front end นะครับ ในการต่อตัว front end เดี๋ยวต้องทำการสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาหนึ่งโฟลเดอร์ก่อน ในการทำอ่ะของการรันตัวตัวของเซิร์ฟเวอร์เนาะเพื่อรันออกผ่านทางที่เป็นของตัว front end นะครับ ถ้าเราต้องการสร้างเป็น interface อะไรที่เราออกแบบไว้แล้วเนี่ย วิธีการนะครับ อาจารย์จะทำการกดมาคลิกข้างนอกตรงนี้เนาะกดมาคลิกข้างนอกตรงนี้นะครับ อาจารย์ไปที่ตัว new folder สร้างโฟลเดอร์ชื่อว่า public โฟลเดอร์ใหม่เนาะสร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมานะครับ ชื่อว่า public กด enter เนาะสร้างโฟลเดอร์ใหม่มาหนึ่งโฟลเดอร์ครับ ชื่อว่าโฟลเดอร์ public โอเคนะ สร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมาหนึ่งโฟลเดอร์นะครับ ชื่อว่าโฟลเดอร์ public โอเค หลังจากนั้นเสร็จเดี๋ยวอาจารย์จะทำการนะครับ ลากไฟล์นะครับของฝั่ง front end เว็บไซต์ที่เราสร้างขึ้น อาจารย์จะเอามาใส่ featuring กับตัวที่เป็นฝั่ง back end นะครับ ในการทำก็คือไฟล์ไฟล์นี้ที่เราได้ทำการออกแบบไว้เนาะอาจารย์จะทำการมาต่อเชื่อมนะครับ กับตัวที่เป็นฝั่ง back end ดังนั้นอาจารย์จะไปเอาโฟลเดอร์เนาะที่เก็บข้อมูลของไฟล์นะครับ ที่เป็นฝั่ง front end ที่เราสร้างไว้ อันนี้คือตัวข้อมูลเนาะของตัวที่ที่อาจารย์สร้างไว้นะครับของที่เป็นฝั่ง front end ถ้าอาจารย์ดับเบิลคลิกธรรมดาเฉยอะเราจำได้เนาะตัวไฟล์คือไฟล์ไฟล์นี้นะครับ ไฟล์ไฟล์นี้เนาะที่เราสร้างไว้ที่เป็นตัว front end หน้าบ้านนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะเอาตัวเนี้ยมาทำการเชื่อมต่อกับตัว back end นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะกำหนดค่าตัวแปรต่างๆ เพื่อจะไปชักใยในหน้า interface ของ front end ทั้งหมดโดย control ผ่าน back end นะครับ โอเค วิธีการนะครับในการทำเนาะคือเราได้ทำการสร้างตัว สร้างตัวของตัวอันนี้เรียบร้อยนะครับ ก็คือ public นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเอาข้อมูลนะครับ ไปใส่ในตัว เอาข้อมูลไปใส่ตัวของ public นะครับ วิธีการเนาะก็เดี๋ยวอาจารย์ไปดึงโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับ ตรงนี้เนาะภายในเราสังเกตว่าจะมีรูปต่างๆเนาะที่เราใช้นะครับในการทำของตัวตัวรูปภาพต่างๆเนาะที่มีประกอบของเว็บไซต์เรานะรูปภาพต่างๆเนาะที่มีประกอบ โอเค อาจารย์จะดึงตัว image นะครับ ดึงโฟลเดอร์ image นี้เนาะไปใส่ในตัว public ครับ ดึงโฟลเดอร์ image ที่เป็นรูปภาพภายในเว็บเราทั้งหมด ไปใส่ในตัว public โอเคปะในนี้จะมีข้อมูลที่เป็น image ก็คือไฟล์คลังรูปภาพของเรานะครับ ถัดมา นะครับ อาจารย์จะดึงไฟล์ ซี เอส เอส การแต่งตัวทั้งหมดเนาะ ไฟล์ ซี เอส เอส Style Sheet ตรงเนี้ย ซี เอส เอส นะครับ ไปทำการใส่ในโฟลเดอร์ Public เช่นเดียวกัน ตรงนี้เนาะ ใส่ในโฟลเดอร์ Public นะครับ โอเคเนาะ ตามนี้เนาะ ดังนั้นโฟลเดอร์ Public นะครับ จะมีอยู่ สอง อัน ก็คือมีไฟล์โฟลเดอร์ Image จะเก็บเรื่องของรูปภาพที่เราใช้ในการสร้างเว็บไว้ แล้วก็รายละเอียดของตัวข้อมูลไอคอนต่างๆนะจะ gen ออกมาเป็น .svg แสดงเป็นตัวโค้ดขึ้นมาเนาะ รูปภาพเนาะ แล้วก็ไฟล์ที่เป็น style sheet ก็คือที่เราสร้างไว้ของในเว็บ front end นั่นเอง ที่เราได้ทำการเขียนไว้ก่อนหน้านั้นนะครับ โอเค ดังนั้นตัวของ Public จะมีอยู่ สอง ไฟล์ด้วยกันคือ folder image กับตัว style sheet นะครับ โอเค อีกอันนึงครับที่เราจะใช้กันก็คือตัวนี้หน้า front end จริงๆ ที่เป็น .html เราจะเอาตัวไฟล์ index dot html ตัวนี้ครับ ไปทำการใส่นะไฟล์ index dot html ตัวนี้เนาะไปทำการใส่ในโฟลเดอร์ views นะครับ ตรงนี้เนาะเราลากไปใส่ในตรงนี้นะครับโฟลเดอร์ view view นี่นะเราปล่อย ตรงนี้นะครับ ลากโฟลเดอร์ view แล้วปล่อย จะเป็นไฟล์ index dot html โอเค วิธีการนะครับ เวลาเราทำฝั่ง front end เนี่ย แล้วเราสร้างตัว HTML CSS รูปภาพเรียบร้อยเนี่ย เราจะมาใช้นะครับร่วมกับ back end ในนี้ใช้เป็นของตัว Node.js เนาะ เวลาเรามาใช้ร่วมกันเนี่ย แล้วก็ใช้ตัว framework ของ Express เนี่ย เราก็ต้องโยนนะครับตัว image รูปภาพทั้งหมด style sheet ซี เอส เอส ในการแต่งตัวไปใส่ในโฟลเดอร์ public แล้วก็ views folder views เนี่ย ก็จะไปใส่ในไฟล์ที่เล่นกับตัว EJS โอเคนะครับ ที่เป็นฝั่ง front end ในการแสดงผล view ออกขึ้นมาดูนะครับ โอเค ถัดมานะครับ เดี๋ยวจะต้องทำการเปลี่ยนชื่อจาก .html เนี้ย เราต้องเปลี่ยนเป็น .ejs แต่ว่าจะใช้ชื่อซ้ำกันไม่ได้ ดังนั้นอาจารย์จะตั้งชื่อใหม่ขึ้นมาของ index อาจารย์คลิกขวานะครับ แล้วก็ rename อาจารย์ตั้งชื่อว่าเป็น index สอง นะครับ dot ตามด้วย ejs เปลี่ยนชื่อเนาะ เพราะว่าเวลาส่ง back end ไป front end ในที่เนี้ย เราจะใช้ EJS เข้าไปช่วยเป็น embed JavaScript เพื่อแสดงผล front end ออกเลย ก็ rename ชื่อครับจาก index dot html เป็น index สอง dot ejs เรียบร้อยนะครับ โอเค ตอนนี้นะ อาจารย์ทำการเปลี่ยนชื่อไฟล์เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการเปลี่ยนชื่อไฟล์ตรงนี้ให้เรียบร้อย หลังจากนั้นนะครับ อาจารย์จะไปที่ตัว Node Server เนาะตรงนี้อาจารย์ split ไปอีกหน้าหนึ่งนะครับ โอเค split ไปสองฝั่งเนาะโอเค วิธีการถัดมานะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการเขียนต่อนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะทำการทำให้ตัวฝั่ง Node Server ครับ รู้จักไฟล์ที่ชื่อว่า index สอง dot ejs ก่อนนะครับ วิธีการในการทำให้รู้จักกันคือต้องทำให้ backend กับ frontend ในไฟล์เนาะ connect กัน ในการ connect กันนะครับ ก็จะต้องเขียนตัวแอปเพิ่มขึ้นมาเนาะเพื่อจะทำให้ทำการ connect กันได้นะครับ โอเค ในที่นี้เนาะอาจารย์คลิกขึ้นมาในบรรทัดที่ สิบแปด นะครับ โอเคอาจารย์ก็คอมเมนต์ไว้ว่า เดี๋ยวเราจะเขียนให้ตัว backend นะครับ ไปทำการ connect connect อันแรกก่อนก็คือ เดี๋ยวเราจะ connect ตัว ตัวของมันจะมี สอง อันเนาะเพิ่งนะอาจารย์ back กลับไปก่อน ไฟล์ที่เราใช้ครับ เดี๋ยวต้องทำให้ connect ของตัว index สอง dot ejs เนาะตัวนี้เนาะที่เป็นตัวใหม่ที่เพิ่งมาตรงนี้เนาะ index dot ejs นะครับ index สอง dot ejs และอีกตัวหนึ่งก็คือจะต้องไป connect ตัวที่เป็นโฟลเดอร์ของตัว public ด้วยนะครับ โอเค ดังนั้นเดี๋ยวอาจารย์จะ connect นะครับ ตัวที่เป็นของไฟล์ index สอง ก่อนละกันนะครับ connect ไฟล์ของตัว index สอง ก่อนนะครับ ก็ตรงนี้นะ โอเค อาจารย์จะทำการ connect นะครับ index สอง dot ejs เพื่อจะทำให้ตัว backend กับ frontend ที่เป็นไฟล์ index สอง dot ejs อะรู้จักกันนะครับ ใช้คำสั่งชื่อว่า app dot get นะครับ แล้วก็ path เราจำ path เนาะ path ก็คือเป็น path ของ index สอง ได้เลยครับ เหมือนเดิมเนาะ path index สอง นะครับ แล้วก็เป็น request นะครับ แล้วก็ response นะครับ request response เท่ากับเครื่องหมายมากกว่าเนาะ แล้วก็ปิดกับเปิดนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมเลยครับ res dot render แล้วก็ index ก็คือชื่อไฟล์เรา index สอง นี่คือทำการ sync กันนะครับ ของบรรทัดเนี่ยเป็นการ connect ไฟล์ sync กับตัวของ index สอง dot ejs โดยเข้า path ชื่อว่า local เนาะ colon แปดศูนย์แปดศูนย์เนาะ slash index slash index สอง โดย render ในการรันไฟล์ของที่เป็น index สอง อันนี้รันไฟล์ของ index หนึ่ง ตัว render คือ run server เนาะไปเรียกใช้ไฟล์ index อันนี้เรียกใช้ไฟล์ index สอง อันนี้จะรู้ว่าคือ .ejs อยู่แล้วนะครับ ตรงเนี้ยโอเคเนาะ อันนี้คือ connect ของตัว index dot ejs ซึ่งมีพารามิเตอร์สามตัวแปรเหล่านี้ที่เก็บข้อมูล ส่วนถ้าเราต้องการ connect ตรงนี้ก็ต้องเพิ่ม app dot get ขึ้นมา root นี้อาจารย์ใช้เป็น root ของ index สอง แปลว่าเดี๋ยวต้อง slash สับย่อยไปที่ index สอง นะครับ แล้วก็ไฟล์ที่ render ก็คือใช้ของ index สอง dot ejs นะครับ โอเค อันนี้เราจะทำการเชื่อมต่อ connect เนาะ แล้วก็ถ้าอาจารย์ลอง connect อยู่นะครับ แค่ตรงนี้นะครับ ถ้าอาจารย์กด run อีกรอบนึงเนาะ กด run อีกรอบนึงเนาะ แล้วอาจารย์ลองไปเปิดตรงนี้อาจารย์กด อ่า นี่ยังไม่ได้ต่อขึ้นเนาะจะเพิ่งนะ ดูก่อนนะ ยังไม่ได้ต่อขึ้น อ่ายังไม่ไม่ใช่ไม่ต่อขึ้น อันนี้เรา run เสร็จเราสังเกตนะว่า default เดิมเราอยู่ที่ root ใช่ไหมครับ root คือเราใช้ไฟล์ที่เป็น index dot ejs ที่รันไว้ตัวแปรต่างๆ ที่ปรากฏ ตัวใหม่ของเราคือ index สองเนาะ ดังนั้น path ของเราเป็น path index สอง ถ้าอาจารย์พิมพ์ index สอง และอาจารย์กด enter เราสังเกตเห็นว่าไฟล์ที่ปรากฏขึ้นนะครับ ก็คือเป็นไฟล์เช่นเดียวกันเนาะของตัว เอช ที เอ็ม แอล เห็นปะที่รันของตัว เอช ที เอ็ม แอล ปกติเนี่ยขึ้นมาหมด แต่เราสังเกตว่าโอเค มันเป็น เอช ที เอ็ม แอล pure เลย เพราะอะไร เพราะว่าการแต่งตัวครับที่เป็นรูปของตัวของ image ต่างๆเนาะ รวมรูปต่างๆเหล่านี้รูปต่างๆกับตัว ซี เอส เอส ที่เราแต่งตัวอยู่เนี่ย อยู่ในโฟลเดอร์ของที่ชื่อว่า public แต่ว่าณตอนนี้ของเราครับ เรายังไม่ได้ connect ตัวตัวโฟลเดอร์ของ public ปรากฏขึ้นถูกต้องปะเราแค่ connect ให้รู้จักของไฟล์ index สอง ซึ่งเป็น เอช ที เอ็ม แอล เพียวๆอยู่ ก็เลยขึ้นรูป interface เมื่อกี้นะครับ ดังนั้นจะต้องเขียนโค้ดเพื่อ connect เพิ่มเติมอีกอันนึงนะครับ ก็คือตรงนี้เนาะจะจะ scroll เคาะลงมานะครับ ก็เราทำการเชื่อมนะครับ connect กับตัวไฟล์ที่เป็นของ public folder public connect public folder นะครับ ก็เช่นเดียวกันเราแต่เราใช้คำสั่งชื่อว่า app นะครับ เราใช้คำสั่งชื่อว่า app app นะครับ dot use นะครับ แล้วก็ express dot static นะครับ แล้วก็ตามด้วยโฟลเดอร์ โฟลเดอร์ของเราคือโฟลเดอร์ชื่อว่า public อันนี้นะครับ โฟลเดอร์นี้นะ public อันนี้เป็นการ connect folder แล้วครับ connect folder แปลว่าให้ไฟล์ของ backend เนี่ย node server เนี่ย รู้จัก เข้าไปใช้งานตัวของโฟลเดอร์ public ซึ่งโฟลเดอร์ public ก็จะมี image เนาะแล้วก็มี style sheet ที่เป็น ซี เอส เอส เข้าไปใช้ เพราะตอนแรกเนี่ยเรา connect เฉพาะตัว index สอง dot ejs เนาะที่เป็น HTML เพียวๆ แต่ว่า HTML เพียวๆเนี่ยเราสังเกตว่าเขาไป call style sheet เนาะแล้วก็ call ตัวที่เป็น image ต่างๆ ซึ่งเก็บอยู่ในโฟลเดอร์ของ public ดังนั้นอาจารย์เลยต้องเขียนบรรทัดนี้เพิ่มเข้าไป เพื่อทำให้ตัว Node Server เนี่ยรู้จักตัวโฟลเดอร์นี้ โอเค เสร็จแล้วก็ทำการรันอีกรอบนึงนะครับ แล้วก็ทำการ refresh นะครับ เราสังเกตว่าถ้าเราทำถูกต้องตัว interface นะครับ จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเราทำถูกต้องเนาะตัว interface จะขึ้นแบบนี้นะครับ ก็คือ path ของ localhost colon แปดศูนย์แปดศูนย์ slash index สอง อันนี้คือเราสามารถเอาตัว front end ที่เราออกแบบไว้เนี่ย มาทำการ featuring รวมร่างกับตัวฝั่ง back end ได้แล้ว ตอนนี้อาจารย์ทำการเชื่อมต่อตัว back end เนาะที่เราใช้ตัว Node เจ เอส นะครับ ใช้ความสามารถของตัว Express นะครับ แล้วก็แปลงค่าตัว HTML CSS เนาะ ตัว HTML เนี่ยเราก็ทำการแปลงให้อยู่ในรูปของ EJS นะที่เป็น embed JavaScript นะครับ แล้วก็ลิงก์จาก back end ไปหา front end ได้เลยนะครับ แล้วก็แค่ต่อให้รู้จักตัว index สอง dot ejs แล้วก็รู้จักกับตัว folder public ซึ่ง folder public ก็คือเก็บ image รูปต่างๆ เนาะ แล้วก็เก็บ style sheet ที่เป็น ซี เอส เอส ในการแต่งตัวของเว็บ หลังจากนั้นพอเราทำเสร็จอาจารย์รันเซิร์ฟเวอร์อีกรอบนึง path ที่เราใช้เป็น index สอง เนาะ ก็ได้ปรากฏดังรูปเห็นปะอันนี้คือตามที่เราออกแบบไว้เลยเนาะ ถ้าเราสังเกตเห็นเนาะ ก็ขึ้นทุกอย่างเนาะที่เราออกแบบไว้เนี่ย เวลาอาจารย์เอาเมาส์ไปวางอะไรเนี่ย ก็จะขึ้นสีขึ้นอะไรหมด ก็คือตอนนี้เราต่อเชื่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือต่อ back end ไปหา front end ที่เราออกแบบไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว